สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง แม่ฉันเป็นแก๊งยากุซ่า โอ้โหผิดนะคะทุกคนเป็นหัวหน้าแก๊งยากุซ่านะคะ จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะสนุกแค่ไหนนะคะ พ่อกับแม่คะ หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะจ้าลูก ไปเลยไป โอ้โห แม่ไล่หนูอย่างนี้ได้เหรอ ไม่ได้ไล่ เรียนหนังสือเก่งๆนะจ๊ะลูก บ๊ายบายลูก บ๊ายบายค่ะคุณแม่ บ๊ายบายค่ะคุณพ่อ จ้า รีบไปโรงเรียนดีกว่า เอ้ยใช่ โรงเรียนนี่แม่ฉันเป็นคนสร้าง ไปเวลาไหนก็ได้ เอา วิ่งมาซะเหนื่อยเลย โอ้โห เฮ้ย ดูซิว่าห้องเรียนมีใครอยู่หรือเปล่านะ อ๋อ นั่นไง อ้าว สวัสดีจ้าเด็กใหม่ สวัสดีค่ะคุณครู เข้ามาเลยจ้า อุ้ยน่ารักน่าชังจังเลย เด็กๆแม่หนูก็ต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลย <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ ฉันชื่อเบล ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะเพื่อนๆ อ้าว หนูเบลไปนั่งตรงนู้นสิจ๊ะ ตรงไหนเหรอคะคุณครู ข้างๆผมเปียนะจ๊ะ ไม่มีผมเปียเลย ผมแกะครูพูดผิด โอเคค่ะคุณครู เฮ้ยแกดูมันสิ จะสวยกว่าเพื่อนฉันไม่ได้นะ อีน่าเกลียดจัง เด็กใหม่เหรอเนี่ย เอาล่ะ ตั้งใจทำงานนะจ๊ะ เดี๋ยวคาบต่อไปไม่มีคุณครู คุณครูไม่มา ให้นักเรียนทำงานของคุณครูรอนะจ๊ะ จนกว่าจะถึงเที่ยง ค่ะคุณครู เฮ้ย นี่เบลล่า ว่าไง ฉันว่าจะทำงานอยู่เนี่ย เห็นเด็กใหม่ปะ มันชื่อว่าเบลอะชื่อเหมือนแกมากเลยนะ แต่มันก็ไม่มีล่านี่นา ฉันอะสวยที่สุดในห้อง มันอะมันสวยกว่าฉันไม่ได้นะ ก็จริงแหละเนาะ ตั้งใจทำงานด้วย ไม่รู้ว่าแม่มันเป็นใคร จริงนะ พวกเราบริจาคเงินให้โรงเรียนตั้งหลายพัน หลายล้านนั่นน่ะ ทุกคนนับถือพวกเรากันหมด แต่ทำไมคุณครูถึงแบบ พูดว่า โอ้โห หนูเบลน่ารักมากเลยจ้ะ มันต้องชมพวกเราไม่ใช่หรอ ก็จริงนี่ อย่างนี้ตอนเที่ยงจัดการมันเลยปะ ก็ดีเหมือนกันนี่ นี่ นี่ นางเบล โอ้มีอะไรเหรอจ๊ะเพื่อนๆ ดูมันสิ อ้าว เบล ทำไมแกต้องแอ๊บแบ๊วด้วยอ่ะ แอ๊บแบ๊วอะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย โอ๊ย แอ๊บแบ๊ว เนี่ยเขาเรียกว่าแอ๊บแบ๊วเอ้ยไม่รู้ว่าพ่อแม่มันเป็นใคร ทำไมน่าเกลียด ออกลูกมาหน้าโคตรแบบหน้าเละมากเลยอ่ะ หน้าลอยด้วย ใช้แป้งพับผิดเบอร์หรือเปล่าจ๊ะ อ๋อ อย่างฉัน อะไรเหรอ ฉันไม่เคยใช้แป้งพับเลยอะ ต่อ ทำไมต้องว่ากันแรงขนาดนี้ด้วยอ่ะ นี่ นางเบล กล้าขึ้นเสียงกับพวกฉันเหรอ พวกฉันบริจาค เงินให้กับโรงเรียนตั้งหลายล้านแน่ ทุกคนต้องนับถือฉัน ถึงแกคนเดียวอะ ต่อปากต่อคำ ไม่มีมารยาท เฮ้ย นี่นางเบล แกทำอะไรของแกเนี่ย ก็นั่งไง แกต้องเคารพฉัน เคารพฉันเดี๋ยวนี้กราบตีนฉันเลยสิกราบเลย ทำไมฉันต้องกราบ เราก็เป็นเพื่อนกันนี่ หืม นี่พวกแกจะทำอะไรฉันน่ะ ปล่อยนะ ตามมาเร็ว ตามมาเร็ว โอ๊ย ปล่อยฉันนะ จะทำอะไรฉันน่ะ ปล่อย ไม่ปล่อย เพราะแกตามฉันมา ปล่อยนะ ฮ่าฮ่าสมหน้าแล้ว เอ้ย ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันขอร้อง ปล่อยฉันไป บังอาจนักนะ ฉันทำอะไรให้เธอไม่พอใจอ่ะ ฉันเกลียดเธอไง เกลียดมากๆเลย <laughs> โอ๊ย <laughs> สมน้ำหน้า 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 ฉันจะกลับไปบ้าน ฉันจะไปฟ้องแม่แน่ ฟ้องเลย ไอเด็กขี้แย <laughs> ไปพวกเราไปกินข้าวกัน ไป <laughs> ไปกันเถอะ <laughs> สมน้ำหน้ามัน ลืมไป ว่าที่กินข้าวอยู่ตรงนี้ เฮ้ยค่อยอย่างชั่วหน่อย เฮ้ย โรงเรียนแม่ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย เจอเด็กนิสัยไม่ดี ไม่รู้ ยังไม่รู้จักฉันดีพอหรือไงยะ คุณครูเข้าห้องน้ำผู้ชายเหรอนั่นน่ะ เฮ้ย วิแกดูมันดิ มาแล้วเห็นไหม เออ ฉันขอโทษฉันมาผิดที่อ่ะ ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า เฮ้ย ไม่รู้จะกินอะไรดี กินน้ำชาเขียว ก็ได้ เฮ้ย ไม่อยากเข้าห้องอะไปตรงไหนดีนะ ถ้างั้นก็ยืนเล่นข้างตู้นี่แหละ เฮ้ย สวัสดีน้องชื่ออะไรหรอ อ๋อหนูชื่อเบลค่ะ แล้วพี่ชื่ออะไรหรอคะ พี่ชื่อวา แล้วน้องอยู่ปเอ้ยมไหนอะ อ๋อ หนูเพิ่งขึ้นมสองเองค่ะ งั้นเหรอ พี่อยู่มสาม ใกล้จะขึ้นมสี่แล้ว ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะได้นะจะแอบชอบพี่เขาไม่ได้ น้องพูดอะไรหรอ ทำไมน้องน่ารักจังเลยอ่ะ เป็นลูกเต้าเหล่าใคร ถ้าเกิดหนูบอกพี่ไป พี่คงไม่เชื่อหนูแน่ๆ เบลล่า ดุบดิ ดูแฟนแกดิ ไม่ใช่แฟน นั่นน่ะพี่ รุ่นพี่ที่ฉันแอบชอบ แน่มีแอบชอบด้วยเหรอ ใช่ พี่เขาอยู่มสาม แต่ทำไมพี่เขาถึงไป อยู่กับนางเบลได้วะ อย่างนี้ ตอนเย็นต้องจัดงานซะหน่อยแล้ว เพราะว่าตอนเย็นน่ะ เอ้ยตอนบ่ายสิ ไม่มีวิชาเรียน ดีมากเลยแก จัดให้มันเข็ดหนักๆเลยนะ เออ พี่ต้องเชื่อหนูแน่ พี่ต้องเชื่อหนูนะ แม่หนูเป็นแม่หนูเป็นหัวหน้าแก๊งยากุซ่า โรงเรียนเนี้ยก็เป็นโรงเรียนของหนู แม่หนูเป็นคนสร้าง ฮะ จริงเหรอ จริงค่ะ เห็นไหมหนูบอกพี่แล้ว พี่ก็คงไม่เชื่อหนูแน่ๆ ถ้าเกิดพี่ไม่เชื่อ พี่สามารถรักนะ รักเธอได้ไหมล่ะ พี่เพิ่งเจอกันครั้งแรกเองนะคะ ทำไมเสียงเปลี่ยนเลยล่ะ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่ ดูดิ พอเจอผู้ชายเจอผู้ชาย ผู้ชายแกผู้ชาย จำใส่สมองไว้นะ ผู้ชาย เออ พอเจอผู้ชาย ผู้ชายอีกแล้วบอกว่าผู้ชาย เออ ผู้ชายอ่ะ อืม เห็นผู้ชายครั้งแรกสงสัยตัวมันสั่น มันก็เลยแบบสั่นทั้งตัวแก ก็จริงแหละ อัปลักษณ์ชิบหายเลยว่า หน้าก็ไม่เห็นสวย จะชอบมันได้ไงวะ เฮ้ย หน้าขยักขยง อ๋อ ต่อไปนี้พี่มีเรียนอะไว้เจอกันใหม่นะ ค่ะพี่ บ๊ายบายค่ะ พี่เขาหล่อจัง เฮ้ย วันนี้ก็คงเก็บเอาไปฝันอีกแล้วนะ เอ้า สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีจ้า โอ้โห ดูสิ คนฮอตในห้องเรากลับมาแล้วเว้ย เฮ้ย นั่นพี่คนนั้น ชื่อว่าหล่อชะมัดเลยอะตรงสเปคฉันมากเลยอะอุ้ยนางเบล อะไรหรอ ฉันขอโทษ แกจะแย่งรุ่นพี่ของฉันไปอีกเลยใช่ไหม เปล่านี่ ฉันไม่คิดจะแย่งรุ่นพี่ของเธอ แหมแหมแหม พี่วา อุ้ยตาย เจอน้องกะ อุ๊ย เงียบปากไว้แกเดี๋ยวมันรู้ ก็ตอนนั้นอารมณ์มันฉันอารมณ์มันพาไปอะฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ เหรอหืมแกจะเจอฉันเพี้ยโอ๊ย ฉันทำอะไรผิดอะ ผิดตั้งแต่ตอนที่แกเข้ามาในโรงเรียนฉันละ โรงเรียนเธอเหรอ มันใช่โรงเรียนเธอเหรอ พวกฉันสามคนบริจาคเงินให้โรงเรียนนี้ตั้งหลายร้อยล้านแน่ ผอ.บอกว่าไม่ใช่เหรอ พ่อกับแม่แกก็ยัดยอดเงินให้ผอ.แล้วพวกแกสามคนก็ต้องเป็นใหญ่ พวกนี่แกรู้เรื่องนี้ได้ไงอะ ทำไมฉันจะไม่รู้ นี่แน่ โอ๊ยฉันขอโทษ นี่แน่ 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 แก นางเบล นี่แน่ ยกโทษให้ฉันด้วย ไปพอกลับบ้าน <laughs> ฉันเจ็บ <laughs> ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องเลวร้ายอะไรขนาดนี้ด้วย นี่พวกเจ้าเมื่อไหร่ลูกข้าจะกลับมาฮะ พวกเราไม่รู้เลยจริงๆนะขอรับ สมัยนี้เรียกกันว่าขอรับไปเหรอฮะ ครับผมครับครับ ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> พ่อคะแม่คะ พ่อคะ ลูกพ่อเป็นไรฮะลูก เป็นไรเงยหน้าคุยกับพ่อก่อน พ่อเพื่อนที่โรงเรียนมันแกล้งหนู จริงเหรอลูกฮะจริงเหรอ จริงเจ้าค่ะ โอ้ลูกโอ้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้พ่อจะจัดการให้ มันชื่ออะไรมันชื่ออะไร ฮะลูกฮะ หัวหน้า หัวหน้ากลุ่มมันชื่อเบลล่า ไม่รู้ว่ามันแค้นอะไรกับหนูนักหนา มันถึงได้ทำกับหนูได้ลงคอ ทุกคนวันพรุ่งนี้ บุกไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าตรู่ ไปลูกแปะขึ้นไปทำแผลก่อนนะ ครับนายท่าน ทำไมกัน แม่คะแม่เป็นอะไรลูกฮะเป็นอะไรบอกแม่ทีลูกฮะ เพื่อนที่โรงเรียนมันแกล้งหนูอ่ะแม่ มันแกล้งหนูอ่ะแม่ โอ้ลูกโอ้ไม่เป็นไรนะลูกนะ แม่เป็นอะไรนะลูกนะไม่เป็นอะไรนะลูกนะ ค่ะแม่ หนูไม่เป็นอะไรค่ะ ไปลูกไปอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้า จะได้นอนพรุ่งนี้พ่อกับแม่กับทีมของพวกเราจะไปจัดการพวกมันให้ลูก ขอบคุณค่ะคุณแม่ ทุกคนไป ฮะฮะนี่มันแก๊งยากุซ่านี่นะ โห ยกมาทั้งแก๊งเลยเหรอเนี่ย ไม่ทราบว่า พวกท่านมาทำอะไรกันเหรอครับฮะเฮ้ยน่ากลัวจังเลยวะแก๊งยากุซ่าเนี่ย เฮ้ย ก็หนูเบลถูกแกล้งนะสิรู้ไหมว่าใครเป็นคนแกล้งหนูเบล ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยครับ อย่าทำเป็นไม่ไม่รู้ไม่ชี้เลยนะ ผมไม่รู้จริงๆครับไปะหนูเบลบุกเข้าไปในโรงเรียนกันลูก เอ้ยใจเย็นๆก่อนนะครับ ตามมาเลยค่ะคุณแม่ เฮ้ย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 อย่าออกไปนะเว้ยทำไมอ่ะฮัลโหลทำไมหรอ ก็ ยากุซ่ามาสิแก๊งยากุซ่าเฮ้ยมาทำไมอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันว่าไม่เชื่อขี้ปดแน่ๆป่ะพวกเรา เบลนี่นะ ใครกันที่แกล้งลูกสาวฉัน ฉันไม่คิดว่ามันจะอยู่พวกแก๊งยากุซ่าว่ะแก สามคนนี้เลยค่ะคุณแม่ ฮะ เบลฉันขอโทษเบล อย่าทำอะไรพวกฉันเลยนะ จัดการมัน เบลออกไปก่อนลูกเดี๋ยวพ่อกับแม่จัดการยืนรอตรงนี้ก็แล้วกันเริ่ม นี่แน่นี่แน่เออนี่แน่ไปเลยฮ่าฮ่า โอ้ พวกเรายอมแล้วค่ะ เหลือมันคนเดียวจัดการมันเลยไหมลูก พอแล้วค่ะคุณแม่ เอยพอแล้วค่ะคุณพ่อ ดูสิ แม่เป็นแบบนี้ พาแม่ไปโรงพยาบาลก่อนไหมคะ เบลฉันขอโทษ ให้อภัยฉันด้วยนะ ฉันขอโทษจริงๆ บอกให้รู้ไว้ซะ โรงเรียนนี้พ่อกับแม่ฉันเป็นคนสร้างขึ้นมาอย่ะ จ้าจ้าจ้า พ่อพาคุณแม่กลับบ้านกันก่อนค่ะคุณพ่อ แม่อยู่ไหนล่ะ อยู่นี่ไปพ่อค่ะ ไปกันเลยกลับบ้าน เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า อุ๊ยทำไมแม่ลงไปนอนแบบนั้นล่ะคะทุกคน